สวัสดีครับวันนี้นะครับเชฟพาทำซอสครีมโหระพานะครับ ทำอาหารฝรั่งอร่อยด้วยโหระพา นะครับซีรีส์นี้นะครับเราจะมาดูซอสตัวนี้กันส่วนประกอบนะครับใบโหระพานะครับล้างให้สะอาดหนึ่งร้อยกรัม หนึ่งขีดนะครับ แล้วก็ใช้วิปปิ้งครีมครับแบบจืดนะครับสองร้อยห้าสิบกรัม ปั่นโหระพาละเอียดแล้วนะครับเราก็จะตั้งกระทะใช้เนยจืดนะครับสองช้อนโต๊ะใส่ลงไป ให้เนยละลาย นำหอมแดงสไลด์สองช้อนโต๊ะนะครับลงไปผัดกับเนย จากนั้นนะครับใส่ไวน์ขาวนะครับสองช้อนโต๊ะลงไปเคี่ยวต่อ เคี่ยวจนหัวหอมเขาสุกนะครับสังเกตเห็นใสๆแบบนี้ จากนั้นเราก็นำเอาโหระพากับครีมที่ปั่นไว้นะครับใส่ลงไป ปรุงรสด้วยเกลือป่นครับหนึ่งส่วนสามช้อนชา พริกไทยป่น หนึ่งส่วนสามช้อนชาแล้วก็คนให้เข้ากัน เคี่ยวต่อให้เดือดอีกรอบหนึ่งแล้วก็นำมากรองนะครับ จะนำมากรองกับกระชอนเราจะใช้แต่ซอสเขา อ่าอันนี้ก็กรองเอาหอมแดงอะไรออก ก็จะได้ครีมซอสโหระพาแบบนี้เลยครับเอาไปราดซีฟู้ด ตัวนี้นะครับเราใช้ซีฟู้ดเสียบไม้ย่างแล้วก็จะราดกับซอสตัวนี้หรือจะใช้ปลากระพงย่างก็ได้นะครับราดซอสตัวนี้ได้เลย ตกแต่งให้สวยงามนะครับแบบนี้เลยนะฮะอันนี้ใช้ใบโหระพาทอดนะครับเอาไปทำก็ได้นะครับง่ายๆสไตล์ Chefrin ทำอาหารให้อร่อยด้วยใบโหระพานะครับขอทุกท่านมีความสุขครับผมสวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้มีดีแค่การทำอาหาร